นี่ก็จะเป็น บรรยากาศภายในห้อง ที่พักกักตัวนะครับ นี่ฮะ จะประมาณนี้นะครับ จะมีระเบียง ด้านนอก วันนี้แดดดีครับ โรงแรมที่ผมเข้าพัก จะเป็น โรงแรมที่ทางรัฐบาล จัดให้นะครับผมวันนี้ผมไม่ได้เลือกเอง นะฮะ ก็ชื่อโรงแรมNY City Resort and Spa นะครับอยู่ที่ สมุทรปราการ นะฮะ อันนี้อาหารเช้ามาแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับว่าวันนี้จะเป็น อะไร สำหรับอาหาร ก็จะมีรอบส่งให้นะครับ 8 โมงเช้าเที่ยงแล้วก็ 5 โมงเย็นนะครับ วันนี้จะเป็นนี่ครับมีผัดผัก ไข่เจียว 2 อย่างนะครับ สำหรับอาหารก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะในแต่ละวัน ก็มี ผัดผักบ้างต้มจืดบ้างอะไรบ้างนะครับจะประมาณนี้นะฮะ ก็ ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ คลิปนี้สำหรับผู้ที่จะเดินทาง เข้าประเทศแล้วก็จะต้องเข้ามากักตัวนะครับ